แน่นอนท่านอยู่ในความไม่ประมาท นั่นแหละ เขาเรียกว่าผู้ไม่ประมาทนะ นะ <coughs> นั่นแหละธรรม ธรรมที่มันเกิดขึ้นในใจธรรมคือศรัทธา ที่มันเกิดขึ้นอย่างน้อยๆต้องมีศรัทธานะใครมาปฏิบัติได้เนาะ ต้องมีศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้พระพุทธเจ้าแล้วก็พระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ เชื่อ อ่า มิฉะนั้นก็ ถ้าใคร ความอยากลดลงแต่ก่อนอยากร่ำอยากรวยร้อยล้านพันล้านพอมาเริ่มปฏิบัติแล้วความอยากเหล่านั้นมันเริ่มน้อยลงน้อยลงก็แสดงว่าท่านมาถูกทางแล้ว ยิ่งท่านปฏิบัติยิ่งอยากรวยร้อยล้านพันล้านเนี่ยว้ายผิดทางแล้ว มันเป็นมันมันจะเอากิเลสเป็นเครื่องวัดนะในการปฏิบัติกิเลสราคะโทสะโมหะมันน้อยลงหรือเปล่า เรามาฝึกนะ หรือยิ่งฝึกมานั่งสมาธิเพื่อจะรวยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหม มันมานั่งตอบสนองกิเลสเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ที่จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เนาะ ถ้าเหตุดีผลก็ดีเนาะ เหตุมากผลก็มากเหตุน้อยผลก็น้อยเนาะ